สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 นะคะเรามาต่อกันนะคะในช่วงภาคบ่ายนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัย มาต่อในช่วงในแผนที่2แผนการจัดการเรียนรู้ที่2เรื่องแนวทางป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เรามาดูค่ะ ข้อมูลส่วนตัวใดที่นักเรียนไม่ควรเปิดเผยให้ผู้อื่นทราบ ยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยค่ะ ข้อมูลประชาชน
วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิด สำเนาทะเบียนบ้าน เบอร์โทร อะไรอีกคะ รหัสผ่านต่างๆเราให้คนอื่นเขาทราบไหม รหัสอีเมลรหัสผ่านต่างๆมีอะไรอีกคะเมื่อกี้ที่พูดมา อีเมลรหัสผ่านอีเมลแต่ว่าอีเมลเราอาจจะให้เขาได้นะคะแต่รหัสผ่านเราไม่ให้เขาโอเคไหมฉะนั้น ข้อมูลส่วนตัวสำคัญสำคัญเราไม่ควรที่จะให้ผู้อื่นทราบนะโดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชนรหัสผ่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่าน Facebook เกมอีเมลหรือรหัสผ่านที่คุณต้องใช้ธุรกรรมทางการเงินสำคัญเลยนะคะอย่าให้คนอื่นเขารู้ถ้าเขารู้เขาก็อาจจะล้วงเสร็จแล้วก็จะไปเอาข้อมูลของเรามานะคะเสียหายนะคะ เรามาดูข้อต่อไป ถ้ามีบุคคลแปลกหน้ามาถามประวัติส่วนตัวนักเรียนจะทำอย่างไร สอนท่านสอนทำยังไงลูก ไม่บอกค่ะ จอย
ไม่บอกค่ะแล้วก็ เดินหนีไปเลย
ไม่บอกเดินหนีไปเลยไม่บอกเฉยๆต้องเดินหนีด้วยนะ นอกถ้าเกิดโอเคส่วนใหญ่ก็คือจะไม่บอกใช่ไหมคะแล้วก็หนีไปเลย หลังจากนั้น เราต้องทำอะไรต่อคะนอกจากเราไม่สนทนาไม่สนใจเขาแล้วสิ่งสำคัญเราควรที่จะแจ้งให้ผู้ปกครองหรือครูรับทราบเพราะว่าแบบนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันแปลกแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเราก็แสดงว่าถ้าเราไม่บอกผู้ปกครองหรือครูให้ทราบวันในวันหนึ่งเขาอาจจะมาแล้วก็อาจจะแอบอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วเขาก็มาลักพาตัวเราไปมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมเขาว่าเหตุการณ์ทางหน้ามันไม่รู้ว่าจะเกิดไหมฉะนั้นสิ่งสำคัญนอกจากหลบเลี่ยงเขาแล้วหลีกเลี่ยงแล้วกรุณาบอกท่านผู้ปกครองให้ทราบด้วยถ้าเกิดหนูหายตัวไปอย่างน้อยใครทราบคะผู้ปกครองทราบแจ้งตำรวจตำรวจพอรู้สาเหตุต้นตอสาเหตุยังพอตามได้นะถ้าเกิดหนูรู้แค่นี้เห็นแค่นี้แล้วก็เดินเฉยไปเลยมันไม่ใช่นะเพราะว่าแบบนี้มันอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าคาดคิดขึ้นมาก็ได้ฉะนั้นอย่าประมาทควรแจ้งผู้ใหญ่ให้ทราบด้วยนะคะมาต่อไปค่ะ นักเรียนมีวิธีการกำหนดสิทธิการใช้งานที่บุคคลอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้อย่างไรเราจะกำหนดยังไงไม่ให้เขาเข้าถึงได้ใช้วิธีอะไรดี เหมือน ATM นะให้ใครเข้าเหมือนอีเมลอ่ะเหมือน Facebook อ่ะทำยังไงให้คนอื่นเข้าของเราไม่ได้ เราควรมีการตั้งรหัสผ่าน และนอกจากตั้งรหัสผ่านแล้วเมื่อใช้งานถ้าเกิดเราไปใช้ในห้องคอม หรือเป็นของสวนสาธารณะของสาธารณะน่ะ เราจะต้องออกเก่งมาก เราจะต้องออกจากระบบทุกครั้ง อันนี้เรียนแล้วนะคะ เราต้องออกจากระบบทุกครั้งค่ะ ถ้าไม่ออกถึงคุณจะ shutdown คิดว่ามันจบ มันไม่จบ พอเราเปิดเข้าไปเป็นยังไงคะ มันก็ยังค้างอยู่ เหมือนหนูเปิดเฟซเล่นไว้ หนูเปิดเกมเล่นไว้ หนูออกแต่หนูไม่ออกจากระบบ หนูแค่ shutdown คอม shutdown หน้าจอ เพราะคนอื่นเขาไปใช้ต่อ มันยังเหลือเขาก็อาจจะเอา เฟซของคุณไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อาจจะเอาไปยืมเงินเพื่อน อาจจะเอาไปโพสต์ประจานอะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะไปล้วงเอาข้อมูลส่วนตัวเรานะคะ นี่คืออันตรายนะคะ ต่อไป ถ้าพบปัญหาที่ไม่สบายใจนักเรียนจะทำยังไงเหมือนปัญหาต่างๆ เมื่อกี้ที่พูดมา มันรู้สึกว่าไม่สบายใจอยู่อยู่ก็มีใครไม่รู้ทักมาหา อยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้ ชวนไปนั่นไปนี่ อยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้ ทักมาบอกว่าจะโอนเงินให้อย่างเงี้ยเราไม่รู้จักเลยเราจะทำยังไงเนยจะทำยังไงลูก เราควรบอกผู้ปกครองนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าจะมีใครใจดีขนาดนั้น นะคะ ที่จะมาแบบทักหาแล้วบอกว่าให้จะโอนเงินให้หรือว่า แล้วก็ไม่มีคนไหนที่เป็นไปไม่ได้หรอกที่ไม่รู้จักเราแล้วก็ทักแล้วก็ชวนเราไปหาใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นพวกนี้มันก็มีโอกาสที่จะเป็นคนที่ไม่หวังดีประสงค์ร้ายกับเราเราคิดไว้แค่นี้นะคะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะคนก็เปลี่ยนเยอะนะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตัวเรา เรามาดูต่อนะคะในแน่นอนเห็นไหมที่เพื่อนพูดต้องปรึกษาครูผู้ปกครองนะคะแจ้งให้เขาทราบนะ ต่อไปโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเอาแค่นี้